สวัสดีจ้าวันนี้นะคะ ครัวแม่ผึ้งมาชวนทำนมสดมะม่วงแบบง่ายๆ หอมหวานอร่อยชื่นใจจ้า วันนี้แม่ผึ้งก็จะใช้เป็นมะม่วงสุก1ลูกค่ะ เขาจะมีความหวานหอมอร่อยอยู่ในตัว ยิ่งน้ำมะม่วงนะคะ อร่อยมากๆเลย นำมะม่วงสุกมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะนำไปทำเป็นแยมมะม่วงแสนอร่อยกันจ้ะ เพื่อนๆใช้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ หรือว่าเป็นพันธุ์มหาชนกก็ได้ค่ะ เขาจะมีความหอมหวานอร่อยกลมกล่อมในตัว เติมน้ำตาลลงไป2ช้อนชาจ้ะ แล้วเราก็จะใช้ส้อมหรือช้อนค่ะ สับให้มะม่วงเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ละเอียดเข้ากับน้ำตาล หอมมากๆเลยจ้ะ เราก็นำไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ความร้อน 800 วัตต์เป็นเวลา 2 นาทีจ้า นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็จะได้เป็นแยมมะม่วงนะคะ สีสวยแล้วก็มีความหอมฉ่ำหวานแบบนี้เลยจ้ะ นำแยมมะม่วงนะคะ ใส่ลงไปในขวดหรือแก้วที่เราเตรียมเอาไว้ แล้วแม่ผึ้งก็จะนำนมสดรสจืดค่ะ เทใส่ลงไปในขวดเลย เอาให้เต็มขวดเลยนะจ๊ะ วันนี้แม่ผึ้งใช้เป็นขวดขนาด 250 ml สูตรนี้เพื่อนๆสามารถทำทานหรือว่าจะทำขายก็ได้นะคะ ง่ายมากๆเลย แม่ผึ้งจะแบ่งเนื้อมะม่วงเอาไว้นะคะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ นำมาใส่เพิ่มเติมในน้ำนมนะคะ เพิ่มความหอมอร่อยฉ่ำยิ่งขึ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นมมะม่วงนะคะ แสนง่ายแล้วก็อร่อยมากๆด้วย แม่ผึ้งแนะนำให้เก็บแช่เย็นไว้1คืนค่ะ จะมีความอร่อยฉ่ำเข้มข้นมากยิ่งขึ้น นี่ค่ะทุกคนเนื้อแยมมะม่วงหอมน่าทานมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆคะอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ติดตามครัวแม่ผึ้ง แล้วเรามาทำอาหารขนมอร่อยๆด้วยกันทุกวันเลยจ้า